สวัสดีค่ะ งานเสื้อทีมสวยๆวันนี้นะคะ มาจากทีมงานของซุ้มหนุ่มลงปุ๋ยนั่นเองนะคะ จากทีมงานเพชรบ้านนาทีมนั่นเองค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เรียกว่าเป็นเสื้อทีมค่ะ แล้วก็เป็นเสื้อไก่เงินแสนไก่เงินล้านเลยนะคะ มาจากเจ้ากวนอูของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานเสื้อใกล้ๆนะคะ สีที่เห็นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูแบบไกลๆนะคะ สีที่เห็นนะคะคือสีกรมนั่นเองนะคะ ถ้าดูดีๆก็จะดูออกเลยว่ามันไม่ใช่ทั้งน้ำเงินแล้วก็ไม่ใช่ทั้งดำนะคะ มันคือสีกรมเท่ๆนะคะ เวลาใส่ก็ทั่วไปได้เลยค่ะ ใส่ออกงานใส่ตีไก่ใส่ชนไก่ใส่เข้างานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือพอเป็นเสื้อสีเข้มข้อดีของเขาก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องสีเวลาเลอะเทอะง่ายนะคะ แล้วก็พอเราใส่ข้อความที่เป็นสีทองสีเหลืองหรือภาพนะคะ จะทำให้งานเสื้อนะคะ เด่นมากขึ้นนั่นเองค่ะ เหมือนกับทีมนี้เลยค่ะ ตัวเสื้อเป็นสีกรมนะคะ แล้วก็เล่นลวดลายสีสันนะคะ เป็นข้อความเป็นสีทองนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานเสื้อกันใกล้ๆนะคะ สำหรับงานวันนี้นะคะที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คืองานโปโลหรืองานคอปกนั่นเองค่ะ จะมีกระดุม 2 เม็ดนะคะ แล้วก็สามารถดีไซน์ได้เลยค่ะ ใส่สีสัน ใส่ข้อความ ใส่ชื่อ ใส่ภาพได้นะคะ อย่างทีมนี้นะคะ ถ้าดูดีๆนะคะ ด้านหน้านะคะ เขาเป็นสีเดียวเลย สีกลมเลยค่ะ สีเดียวนะคะ แล้วก็เด่นสุดๆไปเลยด้วยคำว่าซุ้มหนุ่มลงปุ๋ยนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เด่นไปเลยกับชื่อทีมนั่นเองนะคะ ส่วนงานต่อมานะคะ คืองานด้านหลังค่ะ ถ้าสังเกตงานด้านหลังนะคะ มาจากด้านบนเลยก็จะมีโลโก้ของธงชาติไทยนะคะ แล้วก็มีคำว่าเพชรบ้านนาทีมนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีภาพไก่นะคะ เจ้าไก่เงินล้านของเรานั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ยิ่งภาพของลูกค้านะคะ ถ้างานเขานะคะ มาสวยคมชัดนะคะ งานที่พิมพ์ลงไปนะคะ ก็จะสวยคมชัดเลย เหมือนภาพไก่อะตัวนี้นะคะ เจ้ากวนอูนะคะ ภาพนี้คมชัด 100% เลย ภาพจริงสวยมากนะคะ ไก่ไม่มีภาพแตกเลยค่ะ งานจริงสวยคมแล้วก็ชัดมาก และล่างสุดนะคะ เขาก็ให้ใส่คำว่าเจ้ากวนอูไว้ข้างล่างนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ทีมงานซุ้มหนุ่มลงปุ๋ยสั่งงานมานั่นเองนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็จะมีที่ตำแหน่งของแขนเสื้อด้วย มีเหมือนเป็นคำคมสวยๆเท่ๆนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะคะว่าตรงแขนเสื้อนะคะ เขามีดีไซน์ว่าอะไรบ้างนะคะ สำหรับแขนขวานะคะ แขนขวา มาเลยนี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ชนทุกที่มีดีทุกเชิง โอ้โห อันนี้เท่มาก แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ตัวหนังสือนะคะ แต่อันนี้อาจจะไกลไปนิดนึงมองเห็นไม่ชัด ตัวหนังสือจะมีการไล่มิตินะคะ ข้อความมีการไล่ตัวหนังสืออยู่ แล้วก็เล่นแถบตรงนี้นะคะ เป็นสีทอง เป็นมิติสีทองวิงวิงนิดนึงนะคะ สีก็จะมีเนี่ยค่ะ เป็นการไล่โทนสีของสีทองนะคะ อยู่ที่ลูกค้าชอบนะคะ ชอบแบบนี้ก็สามารถสั่งงานได้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็มีข้อความเช่นกันนะคะมาดูนะคะ แขนซ้ายนะคะ เขียนว่าลองให้มือหัก โอ้โห แปลว่าอะไรเอ่ย ภาษาไก่ไม่เข้าใจ แต่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแบบคำคมสนุกๆกันนะคะ ก็เป็นมิตรภาพดีๆค่ะสำหรับคนเล่นไก่กันนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้เสื้อทีมแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อได้นะคะสำหรับงานเสื้อนะคะ แล้วก็ใครอยากร่วมกิจกรรมสนุกๆกับงานซุ้มไก่ลงปุ๋ยนะคะ ก็ลองไปติดตามที่ Facebook ช่องทางของพี่ๆเขาได้เลยนะคะ น่าจะมี Facebook แล้วก็มีภาพไก่ การดูแลการเลี้ยงนะคะ ก็ลองไปติดตามกันได้ค่ะ เป็นมิตรภาพดีๆของทีมงานไก่ชนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ งานเสื้อเดี๋ยวจะส่งให้วันนี้เลย แล้วก็ที่ถามมาคือพี่ๆอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เดี๋ยววันนี้รีบจะส่งให้เลย เพราะว่าวันเสาร์พี่บอกว่าจะต้องมีไปตีไก่เงินแสนนะคะ ก็ขอให้โชคดีมีชัยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ